สวัสดีครับวันนี้มาเบิ่งร้านขายปลานิลสดครับ กำลังมาเบิ่ง พ่อค้าขายปลานิลสด โชคชัยครับนี่ครับโอ้ปลามีตัวใหญ่ครับโอ้โหนี่ครับ
ปลารุ่นโล
มันกำลังเฮ็ดครับกำลังชำแหละครับ นี่ครับปลานิลครับตัวโอ้ตัวนี้ตัวโลเนี่ย
ทำไปส่งลูกค้า
โลกลัวได้นี่
ลูกค้าสั่งเยอะ
เออลูกค้าสั่งเยอะปะ
เยอะเยอะ
โอ้ลูกค้าสั่งเยอะขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าครับ ครับผมมาพามาเบิ่งวิธี เหตุการณ์เฮ็ดด้วยครับ เบิ่งครับนี่ครับโอ้สดๆเลยครับเนี่ย เบิ่งสดๆเลยบ่มีการตัดต่อเลยครับเนี่ย
ทำแล้วทำความสะอาดให้ด้วย
นี่ ว่าปลานี้มันสดอีหลีสดแล้วก็สะอาดพร้อม วิธีเฮ็ดสะอาดพร้อม
แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้พร้อม
นี่ครับ
เนื้อหวานเนื้อหวาน
นี่ครับล้างล้างพร้อมครับนี่
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย
นี่ครับล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับเห็นร้านนี้นะครับสะอาดที่สุดแล้วครับ นี่ครับเบิ่งไปครับบั้งบั้งครับบั้งบั้งนี่เอาไปเฮ็ดหยังนี่บั้งไว้เฮ็ดหยังได้เนี่ยนี่ ให้พอกะ
เอาไปต้มก็ได้
โอ้นี่เอาไปต้มก็ได้เห็นบ่
ทอดก็ได้
ทอดก็ได้
นึ่งก็ได้
นึ่งก็ได้โอ้ได้หลายอย่างแต่ว่า
นึ่งก็ได้
ทำปลาราดพริกก็ได้ทอดทำปลาราดพริกก็ได้
อืม เอ่อทำปลาราดพริกก็ได้โอ้เฮ็ดได้หลายอย่างเลยปลานิลนี่นี่ครับเบิ่งวิธีครับโอ้สับไกลๆเลยครับ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับ อ่า ครับเสร็จละเอียดครับฝีมือครับมาตรฐาน ฝีมือครับเฮ็ดฝีมือดีนี่ นี่ครับโชคชัยปลานิลสดครับนี่ครับ ขายดิบขายดีครับแต่ละมือ บ่ต่ำกว่าร้อยโลครับขายออกไป นี่ครับ
ยอด
ขายดีครับสนใจก็สั่งเลยนะครับนี่เห็นผม ลงนี่ก็ทักเลยครับเด้อบ่มีบ่มีผมบอกให้ได้
โลหกสิบบาทจ้าโลหกสิบบาท
โลหกสิบบาทครับ
ร้าน ร้านโชคชัยปลานิลสดขายถูกกว่าหมู่เด้อจ้าโลละหกสิบบาท
เมื่อนี่ครับแม่ค้าบอกแล้ว ถูกกว่าหมู่
โลละหกสิบบาท
นี่ครับปลานิลครับสดๆแล้วครับนี่
ร้านอื่นหกสิบห้าเจ็ดสิบนะคะ
ครับมาชำแหละเลยครับ
เอากำไรนิดๆแต่ขอให้ได้นานๆ
อืมเขาบ่ได้ บ่ได้ขายเอากำไรครับขายเอาเอาอาชีพไปเลย <laughs> ขายเอาอาชีพครับนี่พออยู่ได้ครับ พี่น้องอยู่ได้ คนขายก็อยู่ได้ก็อยู่ไปนำกันครับบ่พอร้อยปีครับ
เอา
<laughs> นี่ครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
เป็นแม่น
ขายไปเรื่อยสนุกในการขายครับม่วนครับมัก มื้อใดพ่อค้าถ้าบ่ได้ขูดปลาเนี่ยคันมือเลย
โอ้คันมือคือว่าอยู่ยากอยู่ยาก
เออก็เอออยู่ยากอยากเฮ็ดนะ
นอนนอนบ่หลับ
เออนอนบ่หลับอยากเฮ็ดปลาแล้ว นี่ครับโอ้ฝีมือครับนี่ บ่ตื่นกล้องตื่นหยังนะครับนี่เฮ็ดแบบธรรมชาติเลยบางคนเนี่ย ถ่ายนี่ตื่นกล้องเด้ อันนี้คือว่าธรรมชาติเพราะเฮ็ดคล่องนะครับประสบการณ์ประมาณจักปีการเฮ็ดปลานิลเนี่ย
กำลังเริ่มครับ
กำลังเริ่มเนาะประมาณปีหนึ่งเกือบปีหนึ่งเนาะแต่ว่าคล่องครับเลยปีหนึ่งนี่ การเฮ็ดนี่ครับ การเฮ็ดคล่องยังคักเลยครับ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้มีเพิ่นเฮ็ดมาเดี๋ยวนี้มีคนล้างครับนี่
ตัวใหญ่
นี่ครับ แก้มเราก็ได้นะครับนี่ อย่างแก้มเราก็ได้
เราก็ดี
ได้ทุกอย่างครับหัวดูดย่างคักเลยเนี่ย ถ้าหนึ่งอ่ะ นี่ครับโอ้ขูดแบบ มืออาชีพ มวนมือสมัครเล่นนะครับมืออาชีพแล้วครับ เก็บปลากวกตะกวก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  หมูนี่หมู ตัวหมูนี่มันตัวจักโลเนี่ย มันจักตัวโลเนี่ย
รุ่นนี้คือสามตัวโลครับ
เออสามตัวหกสิบบ่
สามตัว
โอ้รุ่นนี้สามตัวหกสิบครับ นี่ รุ่นนี้สามตัวหกสิบครับ นี่ครับรุ่นนี้สามตัวหกสิบนี่ครับรุ่นนี้คุ้มอยู่สามตัวหกสิบ
สาม สามตัวก็อาจจะโลหนึ่งขีดน้อยๆ
อืมเผลอๆมันก็
ประมาณนี้
เลยเตลิดไปอยู่นี่โลขีดหนึ่งโลสองขีดก็รวมไปเลยว่าสามตัวโลเออสามตัวหกหกสิบบาทเนาะ นี่ครับเบิ่งการล่างครับ นี่สะอาดนะครับนี่บ่ให้
อืมมันดำ
เลยนี่ นี่ปกติมันดำบ่เขาเขาขัด
กาบมันดำขัดออกให้สะอาด
ครับขัดออกยังให้สะอาดเลยครับนี่ครับ ไม่ใกล้ครับ
ลูกค้าซื้อไปบ่ต้องได้เฮ็ดหยัง
อืม อืมถ้าซื้อไปนี่คือว่าเอาไปหนึ่งเลยว่าถ้าหนึ่งกับหนึ่งเลย
นึ่งได้เลยหมักเกลือให้พร้อมเรียบร้อย
เออมักมักเกียร์ให้พร้อมครับนี่มีหมูมักเกียร์ให้พร้อมดิ มักเกียร์ให้พร้อมหรือว่าเฮ็ดให้พร้อม นี่ครับ มาตรฐานครับ
สะอาด
เนื้อปลาขาวใสเลยครับนี่เนียนเลยใสอู้เนื้อปลาคือใสเนียนแบบสะอาดเลยนี่
Wow.
หาสิ่งโสโครกบ่เห็นเลยบอกว่าหยองครับเกินไปเนาะ <laughs> แต่มันขาวอีหลีครับนี่อืม
บ่ย้องบ่ย้องบ่ได้ย้อง
บอกกันได้ว่าผมอวยนะครับอวยบ่ได้อวยนะครับของแท้นะครับ
บ่ได้ย้อง
สะอาดอีหลีครับ แต่ว่ามีบอกเกินเนี่ยบอกเกินครับมาแล้วครับอยู่บ้านสะกุดครับ เปิดตลอด
บ้านสะขุดตำบลทุ่งกระเต็น
อืมครับนี่ครับ
อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์
อืม อืม
โชคลาภโชคชัยปลานิลสดอยู่ที่
อืม
บ้านใหม่สะขุดหมู่เก้า
เออ นี่ครับ ใครเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ อยู่ระแวกนี้ก็ทักมาเลยครับ
ผู้ใดต้องการปลานิลสดก็เชิญที่ร้านโชคชัยเด้อเด้อจ้าเด้อโลละหกสิบบาท
ทาง YouTube ทางเพจทักมาเลย เออโลละหกสิบบาทเพิ่มๆก็โลหนึ่งขีดสองขีด แต่บ่บ่ต่ำนะครับ
แม่ค้าใจดีแถมให้
นี่ครับ ครับดี
อะไรไม่ช่วยอะไรช่วยเหรอ
อืมตรงได้ประมาณโลความยาวกับความไกล บอกมาชัดๆสิบโลก็ส่งครับ
สิบโล
สิบโล สิบโลนี่ปลาสิบโลคือระยะทาง
แปดสิบโลขึ้นไป
อ๋อปลาสิบโลขึ้นไปส่ง ในระยะอำเภอเนาะ ในอำเภอก็โทรหาทักกันได้ครับถามได้ครับบ่เป็นหยังครับ ใครสะดวกก็มาเด้อ ปลานะครับมึงเบิ่งเบิ่งวิธีการเฮ็ด
ร้านโชคชัยร้านโชคชัยปลานิลสด
สดๆเลยครับนี่ สดๆเลยครับนี่ชัดๆครับนี่บ่มีการตัดต่อ
ตัวนี้เอาไปปลาย่างกันด้วย
ตัวนี้รุ่นโลครับนี่ครับมือตาแป๊บๆนี่นะครับนี่
เอาเกียร์เอาเกียร์ เอาเกียร์
มือตาแป๊บๆนี่นะครับผมหมูนี่โอเกียนี่ หมูตัวใหญ่ๆนี่โอเกียนี่ หมูน้อยก็สามตัวครับนี่สามตัว ครับเขาสั่งนี่ก็นี่เป็นออเดอร์ครับเขาสั่งครับ ไปตัวมือครับมีมีหยุดบ่มีมันหยุดบ่
บ่มีครับบ่มี
อ๋อเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วเนาะ
นอกจากปลาปลาสิบ่บ่มี
อ๋อนอกจากปลาขาดตลาดนะครับเขาก็
อืม นอกจากปลาการตลาด
อืมครับเพื่อโทรมาทักกันได้ครับ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ครับผมมาถ่ายอยู่
สนใจเบอร์โทร
เอาสนใจเอาบอกเบอร์โทรมั้งครับ มีบ่เบอร์โทรมันสิขึ้นให้เลยนี่ เบอร์โทรปลา
ศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าศูนย์หกสี่หนึ่ง
อ่า
ห้าเก้าเก้า
อ่า ศูนย์เก้าห้าศูนย์
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้านะครับนี่ครับโชคชัยโทรมาโหลดครับเดี๋ยวมันขึ้นในหน้า จอนะครับเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนไว้ให้หน้าจอนะครับนี่ขึ้นติ้งเลยครับนี่ครับ สนใจครับทักได้ด้วยครับนี่ครับ ผมมาไทย มันสุดยอดเลยครับวิธีเฮ็ดไว้ดีครับแล้วก็สะอาดพร้อมนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เฮ็ดสะอาดเฮ็ด
โลหกสิบโลหกสิบ
คล่องครับ นี่ครับเบิ่งอ่ะผมมักแต่ตอนขวเกล็ดออกมันออกไว้ดี
จะเอาแบบต้มหรือจะเอาแบบนึ่ง
นะครับ นี่ครับ ได้เบิดครับตั้งได้เบิดครับพ่อค้าใจดีแม่ค้าใจดีครับ นี่ครับ
เอาแบบแพ้ก็ได้เอาแบบ ธรรมชาติแบบบ่แพ้ก็ได้สั่งได้
อืม ครับ ครับเพิ่นมาแวะเลยครับนี่เพิ่นเฮ็ดปั๊บแล้วเพิ่นมาแวะแวะขี้ออกครับแวะเครื่องในออก แล้วเพิ่นก็บังไว้ให้พร้อมสำหรับไผสินึ่ง หรือสิทอดแล้วแต่สิเอาไปเฮ็ดแบบใดแล้วแต่มัก นี่แล้วแต่ถนัดครับนี่ครับ นี่ครับบังไว้เลยครับนี่ กำไรบ่ได้เท่าไหร่ครับได้แต่ความม่วนความ อาชีพไปซื่อครับผมแนมเบิ่งอยู่นี่ ได้ความม่วนใหญ่สร้างอาชีพไปสิครับ นี่ครับ เฮ็ดให้พี่น้องได้อยู่ได้กินไปครับได้ความสุขครับมีความสุขในการเฮ็ดครับ
ได้ความสุขได้ความสุขได้ความสุข มีความสุขในการเฮ็ด
ครับ นี่ครับเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากเอ๋คอแข็งนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook ก็ได้นะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการผมเฮ็ด คลิปไปเรื่อยๆครับมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับเอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม